ซากุระหลอนวันนี้เสนอตอน ล่า ท้า ผี เจ้าของเรื่องที่ขอมา ชื่อน้องน้ำปั่นค่ะ
เฮ้ยพวกแกได้ยินข่าวลือที่ว่าชั้นสามมีผีไหมวะ ใช่ใช่ตอนเดินมาโรงเรียนเมื่อเช้านี้ฉันได้ยินพวกพี่เขาคุยกัน เจอกันหลายคนเลยนะแก ฉันว่าไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วแหละต้องเป็นเรื่องจริง เอางี้ไหมพวกแก เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกัน
เอาจริงเหรอวะพวกแกฉันกลัวนะเว้ย
แกอย่าป๊อตไปเลยนะเรามากันตั้งหลายคน
ตกดึกคืนนั้น พวกเด็กๆก็ได้ชวนกันมาที่ชั้น3ของโรงเรียน โคตรมืดเลยว่ะแก ฉันว่ากลับดีกว่า ภารโรงก็ไม่เปิดไฟหรือยังไงวะ
เจนแกก็อย่าป๊อตขนาดนั้นเลย ฉันเดินนำหน้าให้แหละ รีบๆตามมาเถอะนะ
เผลอแป๊บเดียว พวกเด็กๆก็ถึงชั้น3ของโรงเรียน ห้องแรกที่พวกเด็กๆมาดูก็คือห้องพยาบาลนั่นเอง
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ฉันว่าไม่มีหรอกผี ถ้าเกิดว่าภารโรงไม่ประหยัดไฟเปิดไฟสักหน่อยนะ บรรยากาศก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกปะไปดูห้องอื่นต่อ เจน แกขยับออกไปหน่อยสิวะ เกาะแขนฉันแน่นเกินไปแล้วนะ
ก็ฉันกลัวเดินรอกันบ้างสิ
เตรียมมือถือถ่ายคลิปหรือยังพวกแก อย่าลืมนะ ถ้าเจอรีบยกมือถือขึ้นมาถ่ายเลยนะเว้ย นี่ไงมาถึงแล้ว ชั้น3ที่ว่าผีดุนักหนา เป็นยังไง แค่ตอนเดินมาระหว่างทางก็ไม่เห็นจะมีผีสักตัวเลย อุตส่าห์เตรียมมือถือมาถ่ายคลิปแล้ว ดูดิ มองเข้าไปดิ ในห้องศิลปะนะพวกแกเห็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เห็นจะเห็นอะไรเลยอะพวกแก ทำเป็นกลัวไปได้
เออ จริงของวงมันนะเจน แกเลิกกลัวได้แล้ว ถึงมันจะไม่มีผีแต่บรรยากาศมันน่ากลัวนะพวกแก ฉันว่าเรากลับกันเถอะ
สนุกออกจะรีบกลับไปไหน ได้มาทั้งทีก็ต้องดูให้ครบทุกห้อง ดูอย่างห้องนี้สิ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ปะ ที่สุดท้าย ชั้นดาดฟ้าตามฉันมา
และที่สุดท้ายที่เด็กๆขึ้นไปก็คือชั้นดาดฟ้าของโรงเรียนนั่นเอง นั่นผีใช่ไหมแก ผีแน่ๆ กลับกันเถอะ
ฉันว่าภารโรงนะ แต่ก็แอบน่ากลัวอยู่นะแก อาจารย์หรือภารโรงที่ไหนจะมาอยู่เวลานี้ ฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหมว่าให้กลับบ้าน เจ๊แกเล่นหมุนคอ180องศาเลยนะเว้ย มือถือมือถือถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ตัวใครตัวมันฉันเพ่นก่อนละ
รอฉันด้วยดิวะเจน
พวกแกบอกว่าอย่ามาก็ไม่เชื่อ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ทีอย่างนี้มาเรียกให้รอ
ไอตอนมานี่อยู่หลังสุด ไอตอนกลับนี่วิ่งนำหน้าเขาเลยนะเจน
จบเป็นที่เรียบร้อยกับเรื่องราวของน้องน้ำปั่น น้องๆคนไหนสนใจอยากจะให้ทำเรื่องราวหลอนๆ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ บ๊ายบาย